วิชาสุขศึกษา พลศึกษา ทช สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่อง โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม สาเหตุ อาการ การป้องกันและการรักษา โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม คือความผิดปกติที่แฝงอยู่ในหน่วยพันธุกรรมของบิดา มารดา เกิดขึ้นโดยได้รับการถ่ายทอดมาจาก ปู่ ย่า ตา ยาย หรือบรรพบุรุษรุ่นก่อน หรือเกิดขึ้นจากการผ่าเหล่าของหน่วยพันธุกรรม ซึ่งพบในเซลล์ที่มีการเปลี่ยนแปลงผิดไปจากเดิม โครโมโซม คือ แหล่งบรรจุหน่วยพันธุกรรมหรือยีน ซึ่งอยู่ภายในเซลล์ของมนุษย์ ความผิดปกติของโครโมโซมจะก่อให้เกิดความไม่สมดุลของยีน โครโมโซมของคนเรามี ยี่สิบสาม คู่ หรือ สี่สิบหก แท่ง แบ่งออกเป็นสองชนิด คือ หนึ่ง ออโตโซม คือโครโมโซมร่างกาย มี ยี่สิบสอง คู่ หรือ สี่สิบสี่ แท่ง สอง เซ็กโครโมโซม คือโครโมโซมเพศ มี หนึ่ง คู่ หรือ สอง แท่งโรคทางพันธุกรรมที่สำคัญ โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมที่พบโดยทั่วไป ได้แก่ โรคธาลัสซีเมีย โรคภูมิแพ้ รวมถึงกลุ่มอาการดาวน์ซินโดรม หรือโรคปัญญาอ่อน ซึ่งโรคติดต่อที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้ หากไม่มีการตรวจพบหรือคัดกรอง จะเกิดปัญหาตามมามากมาย เช่น อาจทำให้เกิดพิการ หรือเสียชีวิต หนึ่ง โรคธาลัสซีเมีย เป็นโรคเลือดจางที่มีสาเหตุมาจากมีความผิดปกติทางพันธุกรรม ทำให้มีการสร้างโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเม็ดเลือดผิดปกติ จึงทำให้เม็ดเลือดแดงมีอายุสั้นกว่าปกติ ชนิดและอาการธาลัสซีเมีย แบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ แอลฟาธาลัสซีเมีย และเบต้าธาลัสซีเมีย อาการ จะมีอาการซีด ตาขาวสีเหลืองตัวเหลือง ตับโต ม้ามโต ผิวหนังดำคล้ำ กระดูกใบหน้าจะเปลี่ยนรูป กะโหลกศีรษะหนา โหนกแก้มนูนสูง คางและขากรรไกรกว้างใหญ่ กระดูกบางเปราะหักง่าย แนวทางการป้องกันโรคธาลัสซีเมีย หนึ่ง จัดฝึกอบรมบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อจะได้มีความรู้ ความสามารถในการวินิจฉัย หรือให้คำปรึกษาโรคธาลัสซีเมียได้ถูกวิธี สอง จัดให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับโรคธาลัสซีเมีย เพื่อจะได้ทำการค้นหากลุ่มที่มีความเสี่ยง และให้คำแนะนำแก่ผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย ในการปฏิบัติตัวได้อย่างถูกวิธี สอง โรคภูมิแพ้ คือโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาภูมิไวเกินต่อสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งในคนปกติไม่มีปฏิกิริยานี้ ผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้นี้มีปฏิกิริยาภูมิไวต่อฝุ่นตัวไรฝุ่น เชื้อราในอากาศ อาหาร ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ หรือสารที่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาภูมิไวเกินนี้เรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ สรุปโรคถ่ายทอดทางพันธุกรรมนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญ ซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตตั้งแต่คลอดออกมาหรือได้รับความทรมานจากโรค เมื่อเกิดอาการแล้วไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ มีเพียงรักษาเพื่อบรรเทาอาการเท่านั้น หรือควบคุมไม่ให้โรคแสดงอาการออกมา